เมล็ดไม้ซึ่งมันพร้อมที่มันย่อยหมดแล้วเนี่ยมันจะสำรอก มันจะมีกล้าไม้ซึ่งเป็นอาหารนกเนี่ยโตขึ้นมา เยอะมาก ในผลเนี่ยเวลาสุกปั๊บเนี่ยมันจะแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีต้นตาเสือใหญ่งอกอยู่ นั่นคือมาจากนกเงือก
ผลไม้ที่มีเมล็ดขนาดใหญ่ ป่าไหนที่ไม่มีนกเงือกต่อไปพวกไม้พวกนี้ก็จะสูญพันธุ์
นกเงือกเป็นสัญลักษณ์ของป่าดงดิบ คือดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของธรรมชาติ หากนกเงือกยังคงอยู่ ป่าแห่งนั้นก็ยังมีความหวัง เพราะนกเงือกคือนักปลูกป่าหมายเลขหนึ่ง ทำไมนกเงือกถึงได้รับเกียรตินั้นแต่เพียงผู้เดียว นกอื่นๆและสัตว์ป่าหลายชนิด ต่างก็มีส่วนกระจายเมล็ดพันธุ์ด้วยกันทั้งสิ้น มีหลักฐานอะไรที่จะบอกเราว่า นกเงือกทำหน้าที่นั้นมากกว่าใคร วันนี้นกเงือกยังคงโบยบิน แต่พื้นที่ป่ากลับลดลงอย่างน่าใจหาย คำบอกเล่าที่เคยส่งต่อกันมา วันนี้กลับกลายเป็นคำถามสำคัญ นกเงือกปลูกป่าจริงหรือ เมล็ดพันธุ์ไม้ต้องอาศัยผู้พาไป บ้างต้องอาศัยกระแสลม บ้างก็ว่าย วานกระแสน้ำ หรือไม่ก็ต้องให้สัตว์พาไป สารอาหารจากลูกไม้คือค่าจ้างที่นกและสัตว์ป่าได้รับเป็นค่าตอบแทนในการกระจายเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น ให้ไปงอกห่างไกลจากต้นแม่ เพียงแต่ว่าใครจะพาไปได้ไกลสักแค่ไหนแต่ด้วยสองปีกของนกเงือกได้โอบผืนป่าภายใต้รัศมีการบินที่กว้างไกล นกเงือกจึงพาเมล็ดลูกไม้เหล่านั้นแพร่กระจายได้ไกลกว่าสัตว์ทุกชนิด เมล็ดลูกไม้ที่งอกเป็นต้นอ่อนกลางผืนป่าที่เห็นอยู่นี้ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นผลงานของนกเงือกพามา อาจจะเป็นฝีมือของกระรอกหรือชะนีที่หากินอยู่ในพื้นที่นี้ก็ได้แต่ถ้าหากเราเจอต้นอ่อนหรือเมล็ดลูกไม้ที่มีเพียงนกเงือกเท่านั้นที่กินได้ และพาเมล็ดไปตกอยู่กลางป่า นั่นอาจเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ ผลไม้ที่มีเพียงนกเงือกเท่านั้นที่กินได้ มีอยู่จริงหรือไม่ นักวิจัยยืนยันว่ามีผลไม้ชนิดหนึ่งที่นกและสัตว์อื่นกินไม่ได้ แต่เป็นอาหารสำคัญของนกเงือก
มีนกเงือกเท่านั้นที่เป็นผู้แพร่กระจายมัน เพราะนกอื่นซึ่งเล็กกว่าเนี่ยไม่กินมันเลย
มีต้นอ่อนที่งอกห่างไกลจากต้นแม่ และเรากำลังตามหาหลักฐานสำคัญชิ้นนั้นตลอดเส้นทางเราพบเจอลูกไม้ที่เป็นอาหารของนกเงือกหล่นอยู่ตามพื้นป่า
อันนี้คือลูกเขา ลูกสุกนะ มันเป็นช่วงปลายฤดูมันแล้ว
นักวิจัยบอกว่าผลไม้ที่เป็นอาหารของนกเงือกนั้นมีมากกว่า หนึ่งร้อย ชนิด และจะสุกไม่พร้อมกัน เพื่อให้นกเงือกมีอาหารเป็นค่าแรงสำหรับการกระจายเมล็ดพันธุ์ตลอดทั้งปี จากการเฝ้าสังเกตการป้อนอาหารของพ่อนกที่โพรง มีช่วงเวลาหนึ่งจะป้อนลูกไม้ที่มีสีส้มสด ผลนั้นมีขนาดใหญ่มาก แต่พ่อนกสามารถกลืนเก็บไว้ในกระเพาะพักก่อนจะขย้อนออกมาป้อน หลายโพรงรังจะป้อนลูกไม้ชนิดนี้บ่อยมาก น่าจะมีสารอาหารสำคัญที่นกเงือกต้องการ การกินลูกไม้ของนกเงือกจะกลืนลงไปทั้งผล ไม่ว่าจะมีขนาดเล็กหรือใหญ่ จะไม่กัดหรือแทะเช่นสัตว์อื่นๆ หากเป็นผลไม้ขนาดใหญ่ นกเล็กๆก็ไม่สามารถกลืนได้ การกลืนของนกเงือกจึงไม่ทำให้เมล็ดเสียหาย เมล็ดที่ถูกขับออกมาหลังการย่อย จึงพร้อมที่จะงอกเมื่อตกถึงพื้น
ผมมองผมมองว่านกเงือกอ่ะมันกินผลที่สมบูรณ์ที่สุด มันต่างกับไอ้ลูกไม้ที่มันหล่นเองใต้โคนต้นอันนั้นอาจจะไม่สุกเต็มที่ไม่อะไรไม่ไม่พร้อมมากกว่า นกเงือกกิน ผลที่สมบูรณ์เต็มที่ หรืออาจจะอาจจะมีแมลงเจาะแต่ตอนที่มันย่อยเข้าไปแมลงตัวนั้นน่าจะตายด้วยน้ำย่อยของนกเงือกมาแล้วสารยับยั้งยับยั้งการเจริญเติบโตน่าจะหมด ใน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 กระเพาะของนกเรียบร้อยพอสุกแล้วแตกมันก็ กินกลืนไปทั้งเมล็ดกลืนไปทั้งเนื้อแล้วพอย่อยเสร็จมันก็คายเมล็ดทิ้งออกมา
ลูกไม้ขนาดใหญ่สีส้มสดที่เห็นอยู่นี้ จึงมีเพียงนกเงือกเท่านั้นที่กินได้
ที่บอกว่านกเงือกกินชนิดเดียวเลยที่จะเป็นผู้แพร่กระจาย ก็คือตาเสือใหญ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นนกเงือก ที่เอาไปไม่มีสัตว์อื่นเข้ามากินมันโดยเฉพาะผู้แพร่กระจายนะ เฉพาะผลมันเนาะเวลามันมัน มันสุกเนี่ย มันใหญ่ใหญ่เนี่ยเราเอามือเนี่ยกำไม่มิดเลยแล้วในผลเนี่ยเวลาสุกปั๊บเนี่ยมันจะแตกแตกอ้ามันมีช่องขอบของผนังเปลือกเนี่ยแตกออกอ้าเป็นสาม สามแฉกแล้วก็มีเมล็ดกับเนื้อผลซ่อนอยู่ข้างในความยาวของเมล็ดเนี่ยเกือบสามเซน รวมผลด้วยนะสามเซนแล้วก็ความกว้างของมันก็เกือบสองเซนซึ่ง ที่เขาใหญ่เลยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้ามีต้นตาเสือใหญ่งอกอยู่ นั่นคือมาจากนกเงือก
เมื่อลูกตาเสือใหญ่คือหลักฐานสำคัญเพียงชิ้นเดียว การค้นพบต้นอ่อนของพืชชนิดนี้จะยืนยันการเป็นนักปลูกป่าของนกเงือกได้อย่างไร
นกกกสามารถกิน ครั้งหนึ่งที่มันมาเอาผลของตาเสือใหญ่ไปได้เนี่ยเวลาในฤดูทำรังเนาะ มันก็อยู่ที่ประมาณ สิบกว่า สิบกว่า สิบกว่าเม็ดอะแต่มีเนื้อผลหุ้มอยู่ด้วยนะประมาณสิบกว่าถึงยี่สิบเอาไปเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้เพราะมันให้พลังงานสูงอย่างพวกไม้ในวงตาเสือมันจะให้ไขมันสูงมาก กินเข้าไปก็ใช้ในการเผาผลาญพลังงานเวลาที่มันต้องบินมันต้องใช้ชีวิตของมัน
ลูกตาเสือมีหลายชนิด ที่เห็นอยู่นี้คือตาเสือสายมีผลขนาดเล็กและส่วนของเมล็ดนั้นมีพิษ สัตว์อื่นจะแท้กินแต่เนื้อโดยระวังไม่ให้ระคายเมล็ดที่มีพิษเด็ดขาด นกเงือกกรามช้างจะค่อยๆใช้ปากคีบอย่างระมัดระวัง ไม่มีใครรู้ว่าสารพิษที่อยู่ในเมล็ดอันตรายระดับไหนและไม่มีใครกล้าเสี่ยงที่จะทดสอบ ลูกไม้ที่ถูกแทะกินแต่เนื้อเมล็ดจะตกอยู่ใต้ต้น แต่นกเงือกจะพาเมล็ดลูกไม้ไปได้ไกลกว่ามาก ภาพของนกนักปลูกป่าเริ่มมีเค้าลางจะเป็นจริง การค้นหาต้นอ่อนที่เป็นหลักฐานสำคัญยังคงดำเนินไป ระหว่างนั้นนักวิจัยพาไปดูต้นตาเสือใหญ่ซึ่งแยกเพศต้นตัวผู้และต้นตัวเมียแต่บังเอิญขึ้นห่างกันไม่เกินสิบเมตร
ผลไม้ในอาหารนกเงือกของ เขาใหญ่บางชนิดที่เราเรียกว่าตาเสืออย่างตาเสือใหญ่หรือตาเสือเล็กหรือแม้กระทั่งตาเสือสาย มันเป็นพวกที่เป็นต้นที่ไม่สมบูรณ์เพศ คือต้นตัวผู้และตัวเมียมันแยกคนละต้นกันโหอันนี้ถือว่าใกล้ครับอันนี้อยู่ห่างกันแค่ไม่ถึงสิบเมตร แล้วอย่างเนี้ยเป็นช่อช่วงเนี้ยช่อดอกตัวผู้ของตาเสือใหญ่เนี่ยมันออกเต็มเลยแต่ยังไม่บานดีเนาะแล้วช่อดอกตัวเมียซึ่งมีผลแก่แล้วใกล้จะสุกแล้วก็ออกมารอเพื่อให้ดอกตัวผู้เนี่ยมันบานเต็มที่ซึ่งจะเป็นจากสีเขียวเนี่ยเป็นสีเหลืองจะได้รับการผสม แล้วต้นตัวเมียเนี่ยมันถึงจะมีผลนะครับถ้า ดอกตัวเมียไม่ได้รับการผสมจากเกสรจากดอกตัวผู้เนี่ยมันก็จะไม่มีลูก
ลูกตาเสือใหญ่กำลังใกล้สุกแต่ยังเห็นดอกตูมอยู่บนกิ่งเดียวกัน ดอกตัวเมียที่เห็นอยู่นี้จะกลายเป็นผลสุกรองรับการเข้าโพรงของนกเงือกในฤดูกาลหน้า นั่นทำให้เรารู้ว่าผลไม้ชนิดนี้มีวงจรชีวิตที่สัมพันธ์กับนกเงือกโดยเฉพาะ ลูกตาเสือใหญ่ที่สุกจะปริแตกออกเผยให้เห็นเนื้อสีส้มอุดมไปด้วยไขมันที่ให้พลังงานสูง และเมื่อเทียบขนาดกับเหรียญจะเห็นได้ว่ามีเพียงนกเงือกเท่านั้นที่กลืนลงไปได้ แล้วเราก็ได้เห็นต้นอ่อนของตาเสือใหญ่เป็นครั้งแรก
นี่ดูนี่ต้นแม่ของมันใช่ไหม เมื่อสักประมาณปลาย เมษาประมาณเมษาพฤษภาเนี่ย มันสุกต้นเนี้ยแล้วก็นี่คือต้นอ่อนของมันของฤดูกาลที่ผ่านมานี่แหละ มันตกลงมาโดยตัวมันเองมันก็งอก แต่โอกาสที่มันจะรอดเนี่ย น้อยมากนะครับที่มันตกเนี่ยแต่ได้เห็นนี่ก็คือได้เห็นเมล็ดเห็นใบเลี้ยงที่มันยังเล็กเทียบกับต้นแม่สามคนโอบกับไอ้ต้นมันเองเนี่ยดูสิมันใช้เวลานานแค่ไหนในการที่จะโต
แต่ต้นอ่อนของตาเสือใหญ่ที่จะเป็นหลักฐานสำคัญ จะต้องเป็นต้นที่งอกไกลจากต้นแม่ ยิ่งห่างจากต้นแม่มากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเป็นผลงานของนกเงือกจะยิ่งชัดเจนขึ้น ผลไม้ที่เป็นอาหารของนกเงือกมีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิด ในแต่ละปี นกเงือกได้พาเมล็ดของลูกไม้นั้นกระจายไปทั่ว หากงอกและเติบโตเป็นต้นอ่อนเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่มากเกินพอ จากอาหารหลักคือผลไม้ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นโปรตีนหลากหลายชนิด เพื่อเร่งการเติบโตของลูก แต่ลูกตาเสือใหญ่ยังถูกป้อนสม่ำเสมอ ลูกตาเสือใหญ่จะไม่สุกพร้อมกันทั้งต้น แต่จะทยอยสุกไล่เรียงกันไป นกเงือกพยายามมองหาลูกที่สุกเต็มที่เท่านั้น ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยังมีคู่แข่งที่มีเป้าหมายเดียวกัน ธรรมชาติย่อมมีเหตุผล หากลูกตาเสือใหญ่สุกพร้อมกันทั้งต้น และสุกพร้อมกันทั่วทั้งป่า นกเงือกจะกินไม่ทัน ลูกตาเสือส่วนใหญ่จะร่วงอยู่ใต้ต้นแม่ แทนที่จะถูกนกเงือกพาไปตกอย่างที่ไกลๆ ในป่าดงดิบ การจะหาต้นอ่อนของตาเสือใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งค้นหาลึกเข้าไป ความทึบของป่ายิ่งมากขึ้น โอกาสที่ต้นอ่อนจะโตขึ้นมาให้สังเกตเห็นได้ก็ไม่ง่าย เพราะถ้าสภาพนิเวศตรงนั้นไม่เหมาะสม แสงแดดไม่เพียงพอ ต้นอ่อนนั้นก็จะตาย ต้นไม้สูงเป็นแหล่งเกาะพักที่ปลอดภัยของนกเงือก มีโอกาสที่จะพบเมล็ดลูกไม้และต้นอ่อนจำนวนมากตรงจุดนั้น ในที่สุดเราก็เจอหลักฐานสำคัญที่ตามหา
อันนี้เป็นต้นอ่อนของตาเสือใหญ่เนาะ ต้นเนี้ย มันเป็นต้นที่เกิดจากนกเงือกเป็นตัวพามา เพราะในรัศมีประมาณสักเอ่อ ประมาณสิบ ตารางเมตรเนี่ย ไม่มีต้นแม่ ซึ่งเป็นต้นตัวเมียอยู่แถวนี้เลย
นกเงือกมีความสำคัญในการแพร่กระจายพันธุ์ไม้โดยเฉพาะ ผลไม้ที่มีเมล็ดขนาดใหญ่ อย่าง ง่ายๆอย่างตัวนี้คือตาเสือใหญ่เราเรียกตาเสือใหญ่ผมเพราะเมล็ดมันจะยาวประมาณประมาณสามเซน กว้างประมาณสองเซน อาศัยนกเงือกซึ่งปากมันใหญ่แล้วมันก็สามารถกลืนเข้าไปเลยแล้วก็เวลามันไปหาบินไปหากินที่องค์ที่อื่นแล้วพอมันย่อยเสร็จมันก็จะคายทิ้งนั่นคือนำพาห่างจากต้นแม่
ต้นเนี้ยคิดว่ามันมาไกลแค่ไหนจากต้นแม่ของมัน
ผมว่า มากกว่าประมาณมากกว่าสามร้อยเมตร ออกมา
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่ามาจากต้นไหนแต่ว่าต้นแม่เท่าที่เดินมาที่ใกล้ๆตรงนี้คือประมาณสามร้อยเมตร
อันนี้ต้นนี้อายุมันประมาณสัก สองปีได้เองสองปีเนี่ยต้นที่มันมาเกาะก็คือต้นนี้ เพราะต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันเป็นแหล่งพักพิงแหล่งพักผ่อนที่นกมันจะมาเกาะเพราะมันจะ เห็นอะไรได้กว้างมีศัตรูเข้ามาไหมและตอนที่มันเกาะพักเนี่ยเมล็ดไม้ซึ่งมันพร้อมที่มันย่อยหมดแล้วเนี่ยมันจะสำรอก ตามใต้ต้น มันจะมีกล้าไม้ซึ่งเป็นอาหารนกเนี่ยโตขึ้นมา เยอะมาก แล้วในกล้าไม้พวกนี้มันรออะไรมันรอว่าต้นไม้ใหญ่แถบนั้นเนี่ยอาจจะหักพับพังลงไปหรือตายลงไปมันเกิดช่องว่างมันก็จะโตขึ้นมาแทน
มันถ้าหากว่า ไม่มีนกเงือกอย่างที่เกาะกูดที่เขาเอานกแก๊กไปปล่อยเนี่ยกล้าตาเสืองอกใต้โคนต้นอย่างเดียว แล้วก็ตายไปพอถึงเวลาเพราะว่า นิเวศตรงนั้นต้นแม่เขาจองไว้แล้ว ลูกไม่สามารถขึ้นได้พอพอพอโตขึ้นมาหน่อยก็จะตายโตขึ้นมาหน่อยสองสามสี่เมตรก็จะตายทันทีเพราะว่าเขาต้องการแสงที่มากกว่านั้นแต่ต้นแม่ก็จองไว้หมดแล้ว
ต้นนี้อนาคตมันจะรอดไม่รอดไม่รู้แต่ถ้าตรงช่องตรงนี้มีช่องแสงที่เปิด มันก็จะโตขึ้นได้
ป่าไหนที่ไม่มีนกเงือกต่อไปพวกไม้พวกนี้ก็จะสูญพันธุ์ค่อยๆสูญพันธุ์เมื่อเมื่อต้นแม่ตายไปเพราะต้นลูกไม่สามารถขึ้นได้ก็จะหายไป
ลูกตาเสือใหญ่คือหลักฐานสำคัญที่บอกว่า นกเงือกพาเมล็ดไปได้ไกลจากต้นแม่มากที่สุด เมล็ดลูกไม้อีกกว่าหนึ่งร้อยชนิดก็เช่นกัน ธรรมชาติได้แอบมอบหมายหน้าที่ปลูกป่าให้กับนกขนาดใหญ่เหล่านี้ พวกเขาเพียงทำเพื่อตัวเองเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอดเท่านั้น โดยไม่รู้ตัวว่าผลงานที่เกิดขึ้นช่วยให้ทุกชีวิตในป่าแห่งนี้ได้อยู่รอดเช่นกัน ต้นอ่อนที่เป็นผลงานของนกเงือกเหล่านี้ รอวันผลิดอกออกผล ทดแทนต้นแม่ที่จะล้มลงในวันหน้า เป็นหลักประกันว่าจะมีอาหารอุดมสมบูรณ์อย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นกเงือกคือนักปลูกป่าหมายเลขหนึ่ง ป่าที่ยังมีนกเงือกคือป่าที่ยังมีความหวัง พวกเขาคือห่วงโซ่ข้อสำคัญที่เกี่ยวร้อยระบบนิเวศให้อยู่ในภาวะสมดุล ตราบใดที่นกเงือกยังโบยบิน มนุษย์ไม่จำเป็นต้องลงมือปลูกป่าเอง ปล่อยให้นกเงือกที่เป็นมืออาชีพในด้านนี้ได้ทำงานตามที่ธรรมชาติมอบหมายก็เพียงพอแล้ว กลุ่มนักวิจัยที่เก็บข้อมูลตลอด สามสิบ ปี ทำให้พวกเรารู้ว่า นกเงือกมีชีวิตอย่างไร สำคัญกับป่าแค่ไหน พวกเขายังคงซ่อนตัวอยู่ในเงาไพร คอยซ่อมแซมโพรงรัง โดยหวังเพียงว่าให้มีนกเงือกเพียงพอ ไม่น้อยไป ไม่ขาดหาย เพราะความเป็นเมืองบีบรัดพื้นที่ป่าเข้ามาทุกด้าน และนกเงือกคือกุญแจสำคัญที่จะสร้างป่าภายในพื้นที่จำกัดนั้น ให้เป็นป่าที่สมบูรณ์ เป็นอาหาร เป็นต้นน้ำ เป็นอากาศบริสุทธิ์ให้กับทุกชีวิต และสิ่งมีชีวิตที่ได้รับประโยชน์สูงสุดก็คือมนุษย์นั่นเอง
ปากโพรงมันกว้างเกิน
เราเคยปีนขึ้นไปซ่อมครับ เห็นปากโพรงเปิด ปรากฏว่าพอปีนขึ้นไปนกตัวเมียอยู่บินออกเลย
ในหนึ่งวันผมห้อยอยู่ตรงนั้นและอีกหนึ่งวัน นกมาห้อยอยู่ตรงนี้
เคยขึ้นสามสิบสามสิบห้าประมาณนี้ค่ะ ปกติค่ะ
คู่แรกที่ใช้โพรงแบบนี้
แต่เรารู้ว่าที่นี่มีไฮบริด นกกกกับหัวแรดผสมกัน
ก็ภูมิใจตัวเองว่า นกมันเข้าอ่ะ